ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ห้องพี่ดรีมจะถูกระเบิดภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เซนครับ Official
เอ้ยไอ้ก้าวโทรตามไอ้นัทดิไอ้นัทมันยังไงเนี่ยมันถึงไหนแล้วเนี่ย ตามตัวมันได้ไหมเนี่ย
กูโทรไปสิบสายมันยังไม่รับเลย
นี่
มันโทรกูโทรไปสิบสายมันยังไม่รับเลย
นี่กูไม่รู้ว่ามันเมืองไหนเลยนะเนี่ยกูหลงแล้วนะ
กูไม่รู้เหมือนกัน
บอยลองโทรตามดิมันหายไปไหนมันหายไปนานมากเลยนะ นี่เรามาที่ไหนแล้ววันเนี้ย เรากูเอ้าเรากูจะเนิร์ดทำไมเนี่ย
เออ อ่า
อยู่ไหนวะเนี่ย
อ่า
เอ้ยลองแวะปั๊มอะไรอย่างงี้ก่อนไหม ไม่ไม่ต้องแวะปั๊มก็ได้ลองแวะอะไรที่สักที่หนึ่งอะ
ได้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 
เดี๋ยวหาก่อนตรงนี้มีแต่บ้านเต็มเลย มันเป็นไหนของมันวะ
น่ากลัว
อืม
แถวนี้
แถวนี้ไม่น่ามีอะไรเลยวะมันมีแต่บ้านอะ เดี๋ยวเราไปขับไปเรื่อยแล้วถ้ามันแปลกเมืองเมืองนี้แปลกๆนะคนมันหายไปไหนหมดวะ
ไม่รับสายอ่ะนัดไม่รับสายอะ
หรอ
กูบอกแล้ว กูโทรไปสิบสายมันยังไม่รับเลยเนี่ย
เอาไงดีวะ เดี๋ยวขับหาหาไอ้นี่ก่อนก็ได้ แต่ที่นี่เคยมากันปะไม่เคยมาเลยนะมันดูแบบ
กูเลย
สถานที่แปลกมากอะ
ไม่อ่ะ
คือเราว่าเราก็น่าจะทั่วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วนะแต่นี่มันเออมันไม่คุ้นเลย
ที่ไหนวะเนี่ย
มันไม่มีใน
เนี่ย
จี พี เอส
เอาดี
มันไม่มีใน จี พี เอส อะสถานที่เนี่ย
นี่เราหลุดมาอยู่ในโลกของใครวะเนี่ยชิบหายละ
ไม่รู้ดิ ว่ามันอาจจะมีก็ได้แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมัน
อี
อืมอ่าเออสัญญาอาจจะไม่ดีก็ได้แต่บ้านสวยมากอันนี้กล้าพูดยอมรับเลยว่าบ้านสวยจริงแต่
แถวนี้เน็ตไม่ดีหรือเปล่าอะไร
คนมันเงียบๆแปลกๆอ่ะ
ใช่ หาอะไรกินนะ
ก็เนี่ยหาร้านอยู่เดี๋ยวลองหา จี พี เอส แถวนี้หน่อยดิ
หาอะไรกิน
ลองดูลองดู
ได้ได้
มันก็
นี่ลอง
หมุนติ้วเลยเหรอเพื่อน
มัน สวนสัตว์
หมุนติ้ว
เนี่ยอันนี้ก็คือออกนอกเมืองเลยนะ เนี่ยมันไม่มีแต่คือบ้านมันดูน่าทำเป็นสตูใหม่มากเลยแต่ไม่ต้องหรอกสตูเราก็โอเคละ
หมุนติ้วเลยว่ะ
น่าเช่าน่าน่าซื้อ
อย่าเลย
อย่าไอ
บ้านแถวเนี้ยเอาตรงเลยกล้าพูดเลยว่าน่าเอ้ยอุ้ยเข้าบ้านเขาอีก ไม่เอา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 
โอ้ ขอโทษครับ <chuckles>
เธอครับ เดี๋ยวต้องหาที่แวะละ
เฮ้ย เชี่ยกูกลัวกูกลัวกลัวกูตาฝาดเว้ยกูตาฝาดไม่มีอะไรเมื่อกี้เหมือนกูตาฝาด
ตรงไปเรื่อยๆทำไมวะ เจอใครอะไรยังไงเจอนัดเหรอ
เหมือนมีคนยืนอยู่เหมือนมีคน ไม่ไม่ไม่มึงเห็นบ้านที่เราเผลอเข้าไปเมื่อกี้ป่ะเหมือนกูเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงกระจกอะ
อ่า โอ้ยก็เขาไอ้นี่มันไม่ใช่เมืองร้างไหมล่ะ
ไปเถอะไปเถอะไปไปเถอะ
เอ้ยมันไม่ใช่เมืองร้างนะเพื่อน ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ตอนตอนแรกตอนแรกที่เราขับไปเมื่อกี้มันไม่มีคนนะพอกูหันไปมองอีกทีมันมีอยู่ดีๆมาเออ
หรอ เนี่ยโล่งมากเลยเนี่ย
ก็แปลกๆแล้วแต่นี้ เออ
นี่เหมือนเราวนเราวนเหมือนเราวนมาเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
วนลูปอ่ะ
หาที่แวะก่อนดีกว่า
ใช่เหมือนวนเลย
ไอหมาตัวนี้กูจำได้
นี่ไงนี่ไงไม่วนลูปไปเพื่อนนี่ไง เจอแล้ว นี่ไหม มันคืออะไรวะเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆกันโบลิ่ง
ห่างเหรอ
โอ้
จะเข้าโบลิ่งหรือจะเข้าอะไร
อ๋อ
เนี่ยมันเริ่มมาเป็นเป็นเมืองเอ้ยไม่ใช่เริ่มเป็นเมืองนี่แถวนี้มันเริ่มมีแบบว่ายังไงอะ ห้างอะไรอย่างเงี้ย
จะไปเดินห้างก่อนไหม
แต่ตอนนี้เขาน่าจะปิดห้างแล้วนะดูจากทรง
หา
นี่ที่จอดรถปะ
หาร้านอะไรกิน
ใช่ป่าวะ
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอางี้ก็ได้ไปแวะไปแวะโบลิ่งก็ได้ไปโบลิ่ง จอดนี่แหละ ง่ายๆดีไปเพื่อนๆอะไรอะ
กุญแจไม่มีกันด้วย
โบลิ่งบาร์เล่นเฮ้ย
ฮะ
เล่นไงอะ
เฮ้ย
อยากเล่นอะ
นั่นหนี
เฮ้ย
อ๋อ เอ้าเล่นไงอะ คือไงใส่นี่ไปเหรอ
อ่า
คือไงอะเล่นไม่เป็นอะ
อ่า
อ่ะเอา มาต่อครับ
เอ้า เล่นไงอะ
สงสัยปิดอยู่มั้ง
นี่ปะ เล่นยังไงอะ อ๋อ
เว้ยเว้ย
มันพอรู้แล้ว What ไม่ใช่ ปิดแล้วเหรอเออ กูว่าน่าจะปิดแล้วว่ะ ถ้ามันยังไม่ถ้ามันเขาถ้าเขาเปิดนะเขาคงมีแบบมาต้อนรับเราแล้วเขาเราก็คงต้องเสียตังค์
อืม
เว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิเรามาหายนัดนะ
เออว่ะเนาะไม่เรามาพักก่อนไงพักเครื่องไงพักรถเพราะรถมันในนี่แล้วไง
เออ
รถเครื่องมันร้อนแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูตึกข้างหน้าดีกว่าไป ไปไปไป
Excuse me why อ้าวขอโทษ
ตึกข้างหน้า
เฮ้ย เดี๋ยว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  ดิม
ไปเข้าตึกข้างหน้า
นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย
อะไร
ดิมดิมดิม
นี่นี่ นู่น
ดิมดิม
มึงเห็นนู่นไหม
ดิมดิม
ฮะอะไรมีอะไรก็พูดไปสิ
โน่น
หลังมึงอ่ะ
หลังมึงอ่ะ
ฮะ เอ้าเจอคนเหรอเอ้าเออดีแล้วจะได้ทักว่าโบลิ่งเปิดหรือเปล่าเออโทษนะครับโบ
มึงเห็นใคร
หน้าตาไม่คุ้น
เอ้ย ไอ้นัท
เอ้ย เอ้า ว่าไง
ไม่อยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
มาทำอะไรตรงนี้มันหายไปไหนเป็นเดือนฮะ
มัน มันรอรถบัสอะ
ไม่ต้องรอแล้วมานี่เลยนี่นี่รถนี่อยู่นี่
อ่า
แล้วคุณเคยที่นี่ไหม
อ่าเหรอ
เอาไงนัดวะ
ก็ไม่คุ้นเคยอะไร
ไม่รู้ดิ
เอาไงดี
เอานะไม่เห็นเงา
งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเข้าตึกนู้นกันดีกว่าไป
เออว่ะไม่ถูก
อะไรเกิดอะไรขึ้น
โอเคฮะ
ดิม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 นี่หน่อย
ยังยังไม่ได้
ฮะ
เอิมนัดขอคุยขอคุยอะไรหน่อยไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน
อ๋อโอเค
อะไร ก็ไอ้นัทไงจะสงสัยอะไรทำไมอีกอะ
บอยมึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
อะไรเห็นอะไรวะพูดมาดีก็ไอ้นัทไงฮะ
ใต้พื้น โอ้ยเอาใต้พื้นมัน
อะไรนะ
กูไม่เห็นเงา เงามันอ่ะไม่มี
ปกติ ปกติเราจะเห็นเงากันเลยแต่อันนี้กูไม่เห็น
เฮ้ยไอ้ชิบมันตาแดง มันใส่คอนแทคป่ะวะ
เออ
มันคอสเพย์ป่ะ
ไปทักไปทัก
ไม่น่าใช่ ไปดิ
เฮ้ย
เออนัด
ว่า
อ่า
อื
เออเอาเมื่อกี้
มีอะไรหรือ
ม
เมื่อกี้อ๋อ เหมือนเหมือนเออไม่มีอะไรเมื่อกี้พี่น่าจะ
ตาตาฝาดแล้วมั้ง
อ่า นัด นัดคำถาม
ฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ว่า
ใน
ไอ้ก้าวก้าวอย่า
อ่ะ
เฮ้ย
อย่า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 เพิ่งก่อน
อยู่ไม่เป็นเลย
ใช่กูอยู่ไม่เป็น
อะไรอ่ะ
อ่
อ่าไม่มีอะ
เฮ้ย
า
ไร
งั้นเราเริ่ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาวิญญาณเองกลับส
ไปไหน เออ
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ใช่พูดพี่พูดเล่นพี่ซ้อมบทกันอยู่ไงเออ
อ๋อ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปตึกนี้ก่อนก็ได้ไปเผื่อมันมีอะไรน่าสนใจ แล้วก็เราค่อยกลับสตูกันเนาะแต่คือแค่ไม่รู้ว่า
ทางม้าลายทาง
ทางกลับ
ทางม้าลายมีไม่มีข้ามเว้ย
ไม่ต้องข้ามหรอกรถมันมีไหมล่ะเพื่อน สวัสดีครับที่
เย็นไป
ตึกนี่ก็แค่
นี่ที่ไหนอะ
ตึก ตึกนี้แค่ตึกร้างนะ
อ๋อเหรอ
อืม
ทำไมมันดูน่าเข้าจังเลยอะ
ค้างเหรอ
ห้องน้ำทำไมห้องน้ำมันดูเก่าจังวะมันดูเหมือนเราอยู่ในยุคหกศูนย์เงี้ยไม่รู้เลย
อ้าว
นี่มันสองพันยี่สิบแล้วนะเว้ย
ดิม
ฮะ
พิพิธภัณฑ์เหรอ
อะไร
ตอนนี้เดินผ่านกูใช่ไหม
ใช่พิพิธภัณฑ์นี่คือพิพิธภัณฑ์
มึงพูดดีๆกูไม่ได้ยิน
ตอนนี้นัดเดินตอนกูเดินอ่ะเหมือนแบบว่ากูไม่ได้สัมผัสมัน
ใช่เหรอ
เออแม่งเย็นๆด้วยอ่ะเอ้ยอย่า
เฮ้ย ชิกูเหมือนเฮ้ยกูไม่ได้ชนมัน
เออ
เท่าไหร่พี่
อ่าเปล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 ่าพี่ไอไอดี
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เปล่านะ
อ่ะไม่มีอะไรนะคือไอดีม ไอดีมมันอยากซบไหล่นัดอ่ะเข้าใจปะ
อืม
ใช่คิดถึงยังไม่ได้เจอกันเป็นเดือน
อ๋อตกใจนึกว่าเป็นบ้าอะไร
เออ
ก้าวว่าเริ่มผิดปกติแล้วเราต้องรีบพายนัดกลับสตูด่วนๆไป
นี่โอ้โห
อ่า
มาเร็ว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 กระโดดลงมา บอยเร็วเร็ว
เอาที่ไหน
พา บอกนัดด้วยเร็วๆอยู่ข้างนอกแล้ว
นัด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 ลงมา
ไอ้ก้าว สังเกตดีๆดิ มันเหมือนเป็นเมืองร้างยังไม่รู้อ่ะมันเหมือนแบบมันเหมือนเราอยู่ในยุคหกศูนย์ยังไม่รู้อ่ะ
เออ มึงนี่มึงเพิ่งสังเกตใช่ไหม
แล้วดูโบลิ่งดิโบลิ่งมันแปลกๆด้วยถ้าสมัยนี้มันจะอีกแบบหนึ่งอ่ะ และอีกอย่างดูดิ
ดีมคำดีม
โทรศัพท์มันก็ไม่
คำถาม
อะไร
มึงเพิ่งรู้ตัวเหรอ
ไม่คือกูคิดว่ามันเป็นเมืองที่แบบว่าเออเขาเขาเรียกว่าอะไรนะเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
มึง มึงมึงจำที่กูบอกคำที่กูบอกได้ปะ
ทำไม
ในจี พี เอส ไม่มี
ใช่ไง
อืม
ไม่รู้ขับไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันอ่ะขึ้นมา
อ่านัดนัดนัดขึ้นรถ
นัด ขึ้นรถเร็วน้องรักไป เออแล้ว
อืม
เออเออโทษ
โอ้ย
โอ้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 
โทษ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  ช่วงนี้เป็นไงบ้างอะนัด
ก็
หายไปเป็นเดือนเลยนะเราน่ะ
ก็ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อืม บอกไม่ได้นะสิ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นธุระมันเป็นความลับน่ะ
เฮ้ย
และแล้วช่วงนี้พี่เป็นไง
กูเจอคนแล้ว ช่วงนี้พี่เหรอก็ก็
อืม
อืมมันก็ดาวนิดนึงอะนะก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ อืม
ดาวน์ซินโดรมเพื่อน
อ๋อ
ฮะฮะอันนั้นมึงนั่นแหละเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
แต่มันก็เฮ้ยอย่าเงียบอย่า dead air กันดิกูวังเวนะเว้ย
เอ้ย
พยายามหา
เดี๋ยว
ไม่
ทางออก
เดี๋ยว
รู้จะชวนคุยอะไรก็แบบว่า
เออช่วงช่วงช่วงฮะ
เดี๋ยวนะจีบเรามาทางนี้เหรอ
ไม่รู้ขับไปเรื่อยๆก่อน
เรามา
เอางี้ก็ได้เราคุยเรื่อง story กันดีกว่านะ story Minecraft หรือซีรีส์หนังที่เรากำลังจะทำเนี่ย เออเอ้ยเพื่อนรักเพื่อน love เพื่อนรักเพื่อน
sorry
love the movie ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะลงวันปีใหม่ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์อีกหลายซีรีส์เลยที่ต้องลง อืมนั่นแหละใช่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 
อ่า
เออนัดพี่ขอถามได้ไหมคำถามสุดท้ายเลย
พี่ ว่า
ตั้งคือแบบว่าตั้งนานเนี่ยเองไปไหนมาวะ
เออ
ฮะ
ผมโดนรถชนตายนะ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 
เออ โอ้โห
อะ มันหายไปไหนชิบหายแล้วมันบอกมาโดนรถชนตายไอ้ก้าวขึ้นรีบขึ้นมาดิมึงจะอยู่มึงจะโง่อยู่ตรงไหนทำไมมึงรีบขึ้นมาดิไอ้ก้าวมึงจะอยู่โอ้ยมันมันมันโง่อีกมันเป็นทหารภาษาเลยวะเนี่ยไอ้ก้าว
ไปเลย
มันจะไปไม่ได้ไม่อยากทิ้งมันไอ้ก้าวลงมาเออเร็วๆอุ้ยมึงจะอยู่เมืองผีเลยไง
ไปเลยไปเลย ลงมา
เฮ้ยแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ยไอ้นัทไปทำยังไงวะเนี่ยมันเฮ้ยโอเคด้วยเนี่ยไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
กู กูจะไปรู้ไหม
รู้แล้วกูเจอทางออกแล้วนี่ไงแม่งเฮ้ยทางออกคนเล็กเลย นี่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 เจอแล้วได้เป็นไง ไปไปสิไปเร็ว
เลย
เฮ้ยไอ้ทางออกอยู่นู่นไม่ใช่เหรอไอ้ช่างมันไอ้ทางออกอยู่ทางนู้น ใช่ป่าวะ
เออใช่แหละมึงขับมาทางไหนเนี่ย
เออไปโอ้ยตายแล้วตายแล้ว เห็นนั้นมันคงไม่มาหลอกหลอนเราหรอกนะ เฮ้ย
คงไม่หรอก
เออเราเราก็เราก็ไม่
เฮ้ย
อย่าพูดดีเดี๋ยวมันก็มา
ได้อะไรกัน นัดมาดีนะพี่มาดีนะ เอ็งอยากได้อะไรบอกพี่ได้เลยนะ เฮ้ยเอาเอาเมื่อกี้มันหายไปไหนเลยวะเมื่อกี้ทางที่เราเห็นมันไม่ใช่ทางนี้นี่
เชี่ย
เอาไงดีบอย
กูกูก็ถามอยู่ไงว่า ก็กูก็ถามอยู่ว่าใช่ทางนี้เหรอ
เมื่อกี้กูเห็นจริงๆ เราต้องเข้าไปทางเนี้ยโอ้โหเราเข้าไม่ได้นี่หว่าเอาไงดีวะ ทะลุไปเลยแล้วกันไม่ไหวละ ไปเอ้ย นัดอย่าอย่าเพิ่งมาไอ้นี่พี่นะ
เฮ้ยโอ้โห
เนี่ย ไปไงอะ นี่ปะ
โอ้โห ทำไมมันทำไมมันล้างอย่างนี้วะ
ก้าวไปเปิดประตูดิก้าวเปิดประตูเปิดประตูลงไปเปิดประตู
อะ
เอ้ยอย่าตกดิ อะไรอะ
อะไร
มันเก่าแล้ว
รับบัตรเหรอ
ไม่ต้องรับมันเก่าแล้ว เปิดเปิดสิเปิดเออแค่นั้นแหละเจอกัน ทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ก้าวรีบมาดิ ช้าอีกโอ้ยต้องรับมึงใช่ไหมเนี่ย
เออ
แป๊บนึงนะ
หวังว่า
ไม่
หวังว่านะคงไม่โผล่มานะ
แป๊บนึงแป๊บนึงต้องดูทางออกก่อน
อย่าพูดดิเว้ย
ทางออกมันอยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวนะ
นี่ไงอ๋ออยู่นี่
เดี๋ยวนะ
แต่มันเป็นทางรถไฟว่ะเราจะไปยังไงวะเนี่ย ถ้าเราตรงไปเรื่อยๆ
เอ
อะไร
อ
เฮ้ยเอาไงดีรีบหาทางออกกูรู้แล้วไปยังไงมานี่มานี่มานี่ขึ้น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 เอ้ยนั่นแหละมึงฉลาดจริงวู้ เอากูลืมพวกมึงเอาเร็ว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 
นี่มัน
เดี๋ยวดิ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
อย่ามึงดิมึงขับไปไหนนี่
เอามึงบินได้มึงไม่เอาลืมไปมึงไอ้นี่แล้วนี่หว่า
ลา ลาลา
ลาลาผาเร็ว
โอ้ยแล้วล่ะ
เอาไปยังไงวันนี้ ขึ้นไปยังไงเนี่ย พายแล้ว เอาไงดีวะมันขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
มันคง มันคงไม่ไฮเทคบินตามเรามาหรอกเนาะ
เก้า บินได้ไหมไอ้บอยบินได้ไหม
อย่าพูดสิ ฮะ
มึงบินไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ศักยภาพตอนนี้
ใช้เหอะตอนนี้มันจำเป็นจริงๆ
ถามว่า
ยังไม่ได้เบิกพลังแป๊บนึงโอเค
เออ
เอ้ยไม่ต้องละเอ้ยหรือได้วะ
อือ
เนี่ยขึ้นไปยังไงอะ ไอ้เก้าใช้ศักยภาพด่วน เร็ว
โอเค
เฮ้ย
เร็ว บินไปข้างบนนู่น นั่นแหละ แล้วก็เอากูไปด้วยเร็ว
ไอ้เก้าดิมือ
มึงจะทิ้งกูดิมึงเอากูไปก่อน เฮ้ย เออไป ขึ้นมา นั่นแหละเจอทางออกสักทีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว เออใช่เว้ยโอ้ยรอดแล้วเว้ย โอ้ย เดี๋ยวนะทางออกมาใช่ทางนี้เหรอเอ้ย
ก็ถูกแล้วไง
โอเคกูจำทางได้แล้วไป
เออ
จี พี เอส เจอยัง จี พี เอสได้ยังเออนั่นแหละเจอทางออกสักทีเว้ยเอ้ย
เออตรงเนี้ย เอ้า แล้วเมืองข้างหลังหายไปไหนวะ
เอ้ย ฮะ
อ่ะ
อะไรใครหายไป
จอดก่อนไหม
ทำไม
เมืองเมืองจอดก่อนจอดก่อน
อะไร
เมืองข้างหลังหาย
อ้าว
เออ
เชี่ย
ไปแล้วดีม
บอยมึงจะยกรถทำเพื่อ เนี่ยกูไปของจริงแล้วเนี่ย ไอ้ก้าวรอก่อนดีเอาหรือรถเอาตายแล้วชิบหายแล้วบอยขึ้นยังไงโอ้ได้แล้วไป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 
เกได้ขึ้นได้
<laughs>